สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ฟอร์ดลพบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Ford Ranger นะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัวนี้ก็คือจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ คือฟังก์ชันระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเพิ่มความสุขสบายแก่ลูกค้านะครับ ในยามค่ำคืนครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดปิดไฟหน้าเองเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้ใช้งานแบบไหนนะครับ เชิญนะครับ ครับ ตอนนี้เราเข้ามาในห้องโดยสารของ Ranger นะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที แล้วนะครับ ตัวนี้เรามาดูการใช้งานของระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ว่าทำงานยังไงนะครับผม แล้วใช้งานอย่างไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ปุ่มนะครับจะถูกปิดอยู่นะครับ ไฟหน้าปิดอยู่นะครับ ก็คือถ้าเราจะเปิดก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือเป็นไฟหรี่นะครับ ส่วนต่อไปก็คือเป็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้าสูงต่ำนะครับ ที่เราคอยเปิดปิดใช้งานอยู่นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือตัวไฟกลมๆแล้วรูปตัว A นั่นคือตัวไฟออโต้นะครับอ่านะครับ ไฟหน้าอัตโนมัติตรงนี้ทำงานยังไง ก็คือถ้าเรา เข้าใต้ถุนห้างนะครับ หรือลอดอุโมงค์นะครับ ไฟหน้าจะถูกติดอัตโนมัตินะครับ แล้วพอเราขับไปพ้นอุโมงค์หรือออกใต้ถุนห้าง ตัวนี้ก็จะดับให้อัตโนมัติเป็นกันนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มความปลอดภัยกับลูกค้าแล้วก็ ให้ความสะดวกสบายด้วยนะครับ ตรงนี้ฟังก์ชันนี้ผมค่อนข้างชอบมากนะครับผม เห็นไหมครับว่าการใช้งานง่ายมากนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าสะดวกสบายในการใช้รถ Ford Ranger คันนี้มากนะครับ เดี๋ยวผมรอคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมี ข้อมูลการใช้งานดีๆอะไรมาบอกอีกนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ